โอนนะนะนะ
ใครกำมัตเตะ
แบดดูโอ
กำปั้นเอง
ใครกำมัตเตะวะ
Build 'em up, break 'em down.
แบดดูโอ
Finally, I have beaten the champion at arm wrestling.
อันนี้มันรูปปั้นใครวะดูมฟิตเหรอวะ
ไม่ไม่ใช่นี่ไม่เกี่ยวเลยนะ
<laughs>
ไม่น่าจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง
ดูมฟิตนี่เหี้ยมันใส่สูตรเหมือนกันด้วย โอนนานาโอน
โคโนคามิโอ
ทำไงทหารจะกระโดดไปตึกนู้นได้วะ
ต้องล็อกเก็ตไง
<laughs> เราเกลียดก็เหี้ยแล้วไอ้สัส
เฮ้ยได้ว่ะแต่แม่งไกลเกินไอ้เหี้ยพังเลย
ใครแม่งเล่นถอบอีกแล้ววะหน้าไอ้สัตว์
มีอยู่คนเดียวบุรุษผู้นี้
มีอยู่คนเดียว ยี่ผมก็เล่นถอไปสัตว์ โดนเล่นอยู่อะ
ฆ่าไอ้จิ๋วดิ
กูจะเป็นถอบที่เก่งกว่ามันให้ดู
ดูตัวดีสัตว์ดูตัวดี
ทำไมป้อมมึงฆ่าใครไม่ได้เหรอวะ
ป้อมกูพังไอ้เหี้ยเอ้ย
เล่นถอบป้อมพังเล่นอะไรวะ
เออ
อ้าว
ป้อมกูลงมาข้างล่าง
เบทมีเบทมี
ไม่จะมี
ระวังที่ไฮกา เออพุ่งไปเออ
เหลือใครอะ ไลฮาร์ดขึ้นมาข้างหลังไลฮาร์ดขึ้นมาข้างหลัง
ไหนฮะมันไหนฮะขึ้นข้างบนเลย ไม่รู้เลย
หาพ่อ ไอ้ข้าวนี่โอนนานา โอ้โหตามไปเจ็ดเจ็ดหมื่นไม้
นานา
ไอ้เหี้ยมีคนมาเสริมแล้วไอ้ตาแดง
นี่เอาค้อนทุบด้วยนะเป็นไงเอาค้อนทุบด้วยเป็นไง
ออนทูมึงฆ่ากู
ฆ่าไม่ได้แป๊บนึงถ่ายถอยก่อน
ไม่ช่วยกูเลยกูสาห์ลงไปช่วยมึงไงเย้ยถ้าเมอร์ซี่กูยืนเป็นสักกระเบือเลยไม่ฮิวด้วยเอ้ยไม่ใช่ไม่จุ
เออ
เมอร์ซี่เวลสิบเอ็ดหรือมันกูดาวไม่ขึ้นมะ
เหมือนที่เวลสิบเอ็ดเวลสิบเอ็ดจริงน่าจะเด็ก
มัน มันแบดดูโอไง
โอ้ย ชื่อลิปเปิลนะมึงดูดิเพื่อนมัน เฮ้ยไฟได้อิดวิวอ้าวโดนดูดไอ้สัตว์เอ้ย
เงียบกริบ
ใช่วะ
ไม่โดนไม่เห็นรวบอยู่นะ เอ้ยมันมันมันมา damage กูแน่
ฮันโซมันรู้อะไรวะ เอาที่รับเอื้อกเรน
เอ็นลิงแล้วอ่ะ
เว้ย
โอ้ยพี่ก๊อฟเบกกิ้งบอล ข้างหลังข้างหลัง
ตายตายตายโอ้ ทำไมมดตอมกูเจอกู
เฮ้ยมึงมึงเชื่อป่ะตั้งแต่กูเล่นมาสามสี่ตาเนี่ยกูยังไม่ได้กูอันติสักตัว
โอ้ ไม่ได้เลยนะ
กูอันติ
มึงเมาปะเนี่ย
เก็บไว้ใช้เตือนตาหน้าวะ
<laughs>
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ใจเพิ่มเต็มใจเล่นปะ
<laughs>
กูไม่อยากเล่นบอกกูไอ้สัตว์
โดนบังคับเล่น
อ้าว
ครับเหี้ย
ก็จบอยู่ว่ะเบิร์
เติมทีเมทเหี้ยอะไรล่ะ กูมีของเนี่ยมึงจะใช้ไหมเนี่ยฟิตนอนมูฟอะ
อ้าว ยังไม่มีเพิ่งมีเนี่ย
ฟีดแล้วไอ้สัตว์เอาโดนดูดไอ้เบิ้มโดนปะวะ
เอ้า ไม่โดนไม่โดนไอ้สัตว์มันก็เข้าไปดิ
โอ้แต่กูโดนมังกรอ่ะ
ยิงให้หมดยิงให้หมดเออและนั่นแหละครับคุณหนูดีมากลูก
ป้อมกูยิงอยู่เออนี่ไงป้อมกูเก็บสามไม่ไงไรสัตว์
โอ้โห ลูกพ่อ
เออป้อมกูเก็บได้อีกหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
อ้าวดีว่าบินตรงไหนวะ
คาโอรุไงคาโอรุ
อ้าวแตกไอ้สัตว์
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้มาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้หนูเนี่ย
โอ้ไม่ถึงเว้ย
นี่ <laughs> วิ่งอยู่นั่นแหละสัตว์โยกซ้ายโยกขวาไอ้
เออ
เวงแบบไปโตนเวงแบบไปโตนเวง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 
เหี้ย เฮ้ยริปเปอร์มาขวา
ริปเปอร์ริปเปอร์ริปเปอร์มา
เวงเวง
แช่มันแช่มัน
มันมันแวบไปแล้ว
เนี่ยไปแล้ว
หนีไปแล้วช่างแม่ง
เฮ้ยไปขึ้นบอลไปขึ้นบอล
หัวราเอื้อ
โอ้ยเหี้ยไม่ตาย
ได้โปรดได้โปรดช่วยกันด้วย
ใครเพิ่มยิง
ก้มการกำแพงแล้วถอยมา
มาริปเปอร์ไอ้สัตว์
แช่แม่งนี่ไอ้สัตว์เฮ้ยหนีเก่งอย่างวะ
ไม้ อ่อน ไม่ไปแรปหนีครับ หนีเก่งนะมึงก็หนีเก่ง
เฮ้ยริปเปอร์ริปเปอร์ขึ้นน้ำบนใครอยู่ข้างบนอ่ะ
เฮ้ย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 แช่มันแช่มันโอ้ยเหี้ยเอ้ย
เรื่องนั้นหลัง ไม่หมดไม่กลัว
ไล่ไล่แม่งเลยปะล่ะ
มาเลยปะทะเลยเนี่ยต้องต้องตามแล้วต้องตาม
ต้องตามต้องตามต้องตามเลย
เฮ้ยฆ่ามันทีมันเดี๋ยวนั้นจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไมฟิวไมฟิว
ไอ้เหี้ยเลยขึ้นบอลหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยโอ้โหอะไรของมึงเนี่ยเข้าไปทำเหี้ย
เอาไอ้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยหนี
นี่ก็หนีเก่ง
ไอ้คนไล่มันเออเอาดิเอาดิ
หนีคู่เลยสัตว์เอ้ย
<laughs>
เออ
เออ
เออป้อมกูยิงได้แล้วดูเว้ยนะ
มาระเบิดเออระเบิด
เอาอุโมงค์หน่อยครับอุโมงค์หน่อยครับอุโมงค์เพียบเลยครับ
เฮ้ยฮันโซฮันโซฮันโซ
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนริปเปอร์โดนแบง
เอ้ามันจะตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โดนแบ็คกันบอลไม่ตายโดนฮันโซตาย ยังจ่อย
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยเตี้ยโคตรบูไอ้ตัดข้ามให้ได้นะไอ้สัตว์
ไม่ได้ครับไม่ได้ยิงไม่โดน
กลับมานี่กลับมาไอ้สัตว์กลับมานั่นไงล่ะ เมอร์ซี่ไปชุบมึงเลยนะ
ไปอยู่แล้วเมอร์ซี่เขารัก
แต่เมอร์ซี่ตายไอ้เหี้ยเมอร์ซี่ตาย
เอ้ยไปไหนไปไกลเกิน
ทำไมมัน
เมอร์ซี่ไป
เรียบร้อย
ย้ำคิดย้ำทำวะเออมันจะไปชุบแล้วมันก็ไปยืนยกแดกยกแดกหรือว่ามัน
ทำอะไรอ่ะ
ก็อาจจะเพิ่งเล่นวันแรกป่าวะ
หมดวะ กูดาว
เหี้ยอะไรเนี่ย
เวลสิบเอ็ดน่าจะเพิ่งเล่นวันแรก
เนิบดิ้นอีกแล้ว
โอ้ย
ใครดันรถวะดูดิ
เหี้ยพ่อเป็นลูกเป่งให้เราวิ่งยังเลยสัตว์
อะไรคือลูกเป๋
โอ้
ตานี้โคตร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 ได้
เออคิดจะกระจอกก็กระจอก
สองวิโอ้จบแล้วไม่โอ้ย
อืมไม่ลงมาควายไอ้เหี้ยผมว่า
เอา เนี่ยดูบุรุษผู้นี้
ออกหมดเลยฝั่งโน้น
แม่งเมเชียได้ใครเข้าถึง
ในเอ็กอาร์พีคืออะไรวะ
นะ
เอ้า
น
เอ้า
เอ้า
ี่
<laughs> อะไรวะ
โคตรโอพี
ใน เอ็กซ์ อาร์ พี ไง เอ้ย มึง
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของไอ้แน็กนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยดูด้วยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
น้องๆไม่ควรเลียนแบบนะ
เหี้ยอะไรวะ
หรือเขาเป็นคนเออร์แชตเตอร์วะเกี่ยววะ
โดนแฮ
เออ
ไม่รู
กอะโดนแฮก
เชสเตอร์นี่ไงเออเชสเตอร์คิวไงห้าสตันไง
้ ใช่เหรอไอ้เหี้ยมันฟีดนอนมูฟเลยนะ
ไม่แน็กมึงโดนแฮกหรือเปล่า
โดนแน่คือเหี้ยอะไร
มึงโดนแฮกเทส game เหรอ
ไลน์ฮาร์ดแฮกได้เหรอวะ